ไพ่อยากบอกการที่คุณมาได้ฟังคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ นี่คือสิ่งที่ความในใจที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ แล้วก็ไพ่อยากจะบอกคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ความในใจที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้ มีด้วยกันทั้งหมด 3 EP แต่คุณมาเลือกรับฟัง EP นี้ หรือคุณได้รับฟังคลิปนี้ นั่นคือสารที่เขาอยากจะบอกคุณจริงๆ ที่เขาไม่สามารถอธิบายได้หมดนะคะ มาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือก EP 3 นี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะเหมือนคนเจ้าชู้นะคะ ที่ รอคอยจังหวะเวลาบางอย่างอยู่ เพราะเขาไม่สามารถที่จะพูดกับคุณได้ตรงๆว่ามีอะไรบ้างที่เขาอยากให้คุณปรับปรุง และความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่เขาต้องการจากคุณนะคะ ด้วยความที่เขามีอีโก้ ด้วยความที่ตัวของเขาเองก็ไม่รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณหรือว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเขา เขาอาจจะเลือกผิดไป เขาอาจจะผิดต่อคุณนะ ไม่อยากให้คุณเนี่ยรู้สึกเจ็บช้ำเสียใจ ไม่อยากให้คุณรู้สึกผิดหวังกับความรัก เอาความรักในครั้งนี้ไป ตีว่าในอนาคตจะไม่มีความรักดีๆให้กับคุณ หรือว่า อยากให้คุณรู้ว่าเขาทำคุณเจ็บปวดในครั้งนี้ ครั้งหน้าเขารู้แล้วเขาไม่อยากทำอีกแล้วค่ะ เขาจะ ไม่อยากให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า ความรักในครั้งนี้ที่คุณเจ็บปวดเสียใจ เขาหักหลังคุณ หรือคุณรู้สึกว่าเป็นเวรกรรมที่คุณทำอะไรไม่ได้นะคะ เขารู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ เขารู้สึกกังวลเหมือนกันที่เขาจะเสียคุณไปค่ะ ถ้าสมมติว่า ครั้งนี้เขาเลือกได้นะ เขาอยากจะให้คุณเนี่ยยังเห็นใจเขา อยากให้คุณจริงใจต่อเขาอยู่ อย่างน้อยในฐานะเพื่อนกันก็ได้ อย่างน้อยในฐานะคนรู้จักกันก็ได้ เพราะเขายังรู้สึกว่าเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ แต่ถ้าคุณไม่โอเค คุณอยากจะเดินจากเขาไม่เป็นไรค่ะ เขาเข้าใจนะคะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นใครก็ต้องรู้สึกไม่พอใจอยู่แล้วค่ะ เป็นใครก็ต้องรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบครึ่งๆกลางๆนะ แต่เขาไม่เคยเห็นคุณมองคุณเป็นของเล่นนะคะ เขาเนี่ยจริงใจต่อคุณนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแค่ตัวคุณเองอาจจะมีความจริงใจต่อเขา แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเขา แล้วเขาเองก็ผิดต่อคุณไป เขาอาจจะรักตัวเขาเองจนเขาไม่สามารถที่จะทำตามสิ่งที่คุณต้องการได้ทั้งหมดนะคะ เขาขอโทษที่เขาเคยเมินเฉยใส่คุณ ที่เขาเคยละเลยความรู้สึกของคุณ หรือเขาขอโทษที่เขาเคยเจ้าชู้เคยนอกใจคุณค่ะ มาดูแผ่นไพ่แนะนำกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะ อยากจะบอกคุณว่า Revelation ค่ะ อยากให้คุณเนี่ย ตัดสินใจทำบางอย่าง แล้วก็ให้คุณเนี่ยเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะอยากให้คุณอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะนำสิ่งใหม่ๆมาสู่คุณก็ได้ ให้คุณเตรียมตัวรับมือเลยนะ และถ้าคุณถามว่านานแค่ไหนนะ Week in the next few week ค่ะ อีกไม่กี่อาทิตย์ที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ จะเป็น 2-3 อาทิตย์นี้นะ สิ่งที่คุณขอจะเกิดขึ้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้หรือว่าในไม่ช้านี้นะคะ ขอให้คุณอดทน รอคอย รอรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ และคุณจะรู้ว่ายังมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ยังมีสิ่งดีๆ ที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณนะคะ ก็เป็นการอ่านดวงโดยภาพรวมนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณ คุณก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากคุณมองว่านี่คือสถานการณ์ของคุณเลย ขอให้คุณเอาคำแนะนำเหล่านี้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพในด้านดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ